นเย็น
มาเลยเลยเอาของเล่นของเล่น
ขึ้นมานอนนี่นอนนี่ มันมานอนนี่ มันเย็นพื้นเย็นมานี่ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาเออ
อืม
ยังไงปิดปิดทำไงปิดปิดไม่เอาอย่าไปนอนท้องพื้นอย่าเย็นพื้นเย็น ฟังรู้เรื่อง
อืม
เล่นปิดปิดทำไงปิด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  ใช่ไหมดังปิดปิดไหม อันนี้เอาไหม มันเอานี้ไหมครับ เอาไหม
แกะให้มันเลยแกะให้มันไปเลย
เอาไหมเอาไหมเอาเปล่า
เอาเอา
เอาไหม
เอาลุกขึ้นเลย
เอาหันมาหาแจ้เร็วไดม่อนเอาไหมเอาตัวนี้ได้ไหม
วางวางวาง
เอาตัวนี้ไหม ไหนทำขายังไงเอามือเอามือเอาขาแตะแจ้ข้างหนึ่งเร็วเอาขาแตะแจ้ข้างหนึ่งเอาอ่ะ ทำเป็นขอบคุณครับก่อนเอามือขาแตะแจ้มันยืนไม่ถนัดอ่ะอ่ะให้เลยให้เลยมา มาสองอันเลยสองอันเลย หายเร็วๆให้สองอันเลยนี่สองอันเลย
อืม
จอยคนนั้นสับสติ๊กเกอร์ละ
อืม